สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับ สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้พามายามเบ็ดนะครับ รอบเช้าหลังจากเมื่อคืนได้แต้มไปก็ไม่กี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตอนเช้าจะมีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าทุ่งนาเราก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับ กลางเดือนสิบ ลมหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับ หลังนี้นะครับ หลังนี้มีดึงครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม อยู่ไหมโอ้อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับผมปลาช่อนครับ นี่ครับผม โอ้แต้มแรกเช้านี้นะครับโอ้ปลาช่อน นี่นะครับใสสวยนะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ กลืนปลาหมอครับ เดี๋ยว เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เก็บปลาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแค่ตัวที่ติดนะครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน เดี๋ยวติดตามกันนะครับ หลังนี้ติดปลาหมอครับผม ไม่รู้โดนอะไรกินน่าจะเป็นปูนะครับ กินจนเหลือครึ่งตัวครับผม ไปต่อครับโหหลังนี้มีดึงครับผม นี่นะครับ สองฝั่งเลยนะครับผม นี่คันเบ็ดจมเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่หรือเปล่า โอ้คันเบ็ดจมเลยนะครับ อยู่หรือเปล่าโอ้หลุดครับผม โอ้คันเบ็ดจมเลยนะครับ หลังนี้ น่าเสียดายนะครับ ดีเมื่อคืนเหยื่อหมดก่อนนะครับ ก็เลยกลับบ้านก่อนเจอปลาหมอกินเหยื่อช่วงหัวค่ำครับ โอ้ยน่าเสียดายครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนี้กันครับ โอ้นี่ครับ เหลือแต่ซากเลยนะครับ น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ กินแล้วก็คายนะครับ ช่วงเช้า นี่ครับ ไปต่อครับผม หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ นี่นะครับผม คันเบ็ด เกือบจมนะครับ โอ้มันดึงครับผม เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า นี่ครับผม หลุดอย่างเดียวเลยนะครับตอนเช้านี่สามสี่หลังแล้ว ไปต่อครับผม หลังนี้ก็ เหยื่อหาย หลังนี้ก็ดึงครับผม เดี๋ยวมาดูก่อน อยู่หรือเปล่า โอ้อยู่ครับปลาช่อนครับผมนี่นะครับ เต็มที่สองนะครับเช้านี้ นี่นะครับติด เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับ โอ้โห เต็มที่สองนะครับส่วนเต็มแรกยังไม่ได้แกะนะครับผมเพราะว่ามันกลืนปลาหมอ ช่วงนี้ปลาช่อนกลืนปลาหมอแล้วนะครับ หาเหยื่อลูกปลาหมอใสน่าจะได้ไปใต้ตัวนะครับน่าจะติดดี นี่ครับผมโห มานมานนะครับ พอได้ตำน้ำพริกครับ เอาไปปิ้งแล้วก็ ตำน้ำพริกครับ กินกับผักสดๆนะครับผักบ้านเรา นี่ครับ ผลงาน ไปต่อครับผม หลังสุดท้ายครับดูครับดูครับโอ้ ดึงอย่างแรงครับหลังนี้ นี่นะครับ คันเบ็ดเกือบจมนะครับ หลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนครับ เดี๋ยว ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ ปลาช่อนครับผม เดี๋ยวเพิ่งหลุดนะ นี่ครับผม โห มานมานครับ ผลงานเช้านี้ครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปแต้มกันครับผม ผมเก็บปลาก่อนครับผมนี่ สวยครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานเช้านี้ครับผม นี่นะครับ ได้ปลาช่อนนะครับสามตัวนะครับผม ในถุงสองแล้วก็ นี่นะครับตัวหนึ่ง คือลูกปลาหมอครับ สรุปนะครับผลงานเช้านี้ สามตัวครับ นี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ